แบ่งออกเป็น 3 แผ่นครับ แผ่นหนึ่งก็กว้างประมาณ 51 เซนครึ่งครับ เตียง 5 ฟุตนี่จะกว้างอยู่ประมาณเมตร54เมตร55เซนครับ ความยาว 2 เมตรครับ เนี่ยครับเป็นลูกกรงครับ ด้านหัวนี่เราทำลูกกรงให้ถึง 13 ลูกครับ เป็นไม้หนาประมาณเกือบนิ้วเลยครับ เนี่ยครับ เตียงไม้สักขนาด 5 ฟุตครับ สวยงามครับ เนี่ยครับ หมดปัญหาเรื่องแตกไปได้เลยครับ หลังนี้ครับ บางคนถามว่าไม้แห้งไหมไม่ครับเนี่ยครับไม้แห้งครับ แต่หลังนี้ไม่มีที่ว่าจุดแตกเลยครับ เพราะว่าเป็นไม้หนาทั้งหมดเลยครับ ด้านหัวครับ เป็นหัวลูกกรงแบบนี้ครับ ด้านหัวก็มีความสูง1เมตร10เซนครับ กว้างอยู่ 10 เซนเหมือนด้านท้ายกว้างเท่ากันครับ แต่ความต่ำด้านท้ายอยู่ที่ 47 ครับ ผนังข้าง 42 ครับ พื้นเตียงจากพื้นล่างถึงพื้นเตียงนี่ก็ประมาณ 39 เซนครับ เนี่ยครับสวยไหมครับ เสร็จแล้วครับ เตียงไม้สักขนาด 5 ฟุตครับ เหมาะสำหรับนอน 2 คนก็ได้ คนเดียวก็สบายเลยครับ เนี่ยครับ รับน้ำหนักได้เกิน 500 กิโลแน่นอนครับทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ฝีมือของช่างทวีทูบเอี่ยมครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป วิธีการประกอบเตียงให้เพื่อนๆได้ดูครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับ ราคาสินค้านั้นก็ขอตอบในข้อความครับ เพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายครับ เนี่ยครับเตียงขนาด 5 ฟุตครับหลังนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดลำพูนนะครับ เราไม่มีวางขายหน้าร้านครับ รับสั่งทำตามออเดอร์ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ